โอเคครับผม ก็ต้องขอกราบ สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็โยผม BALANCE Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสับปืน AW นะ เทคนิคนะครับ เทคนิคเล่น AW เนาะ ขอเอาของแต่งแป๊บนะครับ เสียงมันดังเกินแป๊บนึงครับ นี่นะ เทคนิคแรกนะครับ มาดูการตั้งค่าก่อนเลย การตั้งค่าอันแรกนะครับ เอ้ย ไม่ใช่การตั้งค่า เทคนิคแรกนะ นี่ทุกคนผมเอาเขาเรียกอะไร สัตว์เลี้ยงอะครับ ทุกคนเอามาไว้ตรงเวลาเราสับเราก็กดนั่งไปด้วยนะทีนี้ สับเสร็จแล้วเราก็นั่ง นี่ มันจะแบบเหมือนแบบ 2-3 นัดแรกเราจะทำให้สับเร็วขึ้นนะ ที่ผมใช้อยู่นะ ทุกคนก็ลองสังเกตดูดีๆนะ เห็นไหม มันจะเหมือนคล้ายๆเวลาทุกคนกดนอนนะ นอนแล้วกดสับปืน เห็นไหม จะนอนเร็วขึ้น เนี่ย มันจะเหมือนคล้ายๆกันเลยทุกคน เห็นไหม นี่แหละทุกคนที่ผมใช้อยู่นะ ที่ผมใช้ก็จะมีเทคนิคที่เอาสัตว์เลี้ยงมาไว้เป็นเป้า แล้วก็เทคนิคสับแล้วนั่งไปด้วยเนี่ย ก็มีประมาณแค่นี้นะครับ ที่ผมจะสอนนะ ก็ทุกคนถ้าเอาไปใช้แล้วได้ผลก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ทุกคนหรือว่าถ้าสอนงงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ พอดีก็รีบนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย